จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยา และเข็มซ่อนปลายเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะนัตถิอัตตสมังเปมัง รักตัวเองเหนือกว่ารักใดๆ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้พาไปดูความน่ารักของแม่นมที่เป็นนากทะเลครับชื่อว่าเจ้ามิลลี่ที่ทางพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกของสหรัฐใช้ดูแลและสอนการใช้ชีวิตให้ลูกนากทะเลกำพร้าที่ถูกพายุพรากแม่ของมันไปแล้วก็มาเกยตื้นนอกชายฝั่งเมืองลองบีชรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐซึ่งแต่ละปีนั้นก็จะมีราวๆ 10-15 ตัวนะครับ
โดยนากทะเลนะคะถือเป็นสัตว์คุ้มครองในรัฐแคลิฟอร์เนียลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ